เจ้าหน้าที่ตำรวจ และชุมชนบ้านทุ่งพิชัย ต้องขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติและสละเวลามาเป็นประธาน ในพิธีเปิดป้ายศูนย์ประสานงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจ CPO ในวันนี้กระผมขอเรียนรายงานความเป็นมา และวัตถุ
นี่จริงๆแล้วจากทางที่ท่านอนุพันธ์ได้กรุณากล่าวรายงานเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็พอจะอนุมานได้ว่าศูนย์ประสานงานแห่งนี้จะเป็นผู้ประสานงานระหว่างหมู่บ้านชุมชนกับทาง
นี่เชิญอีกทีได้ไหมจะต้องหนีไปไหนนะ เชิญหันกลับไปทางโน้นใส่รูป
สามารถลดอาชญากรรม ตรงกันข้ามกับยิ่งสูงต่อเนื่อง เมื่อภาพลักษณ์ตำรวจไม่ได้เรื่อง ประชาชนก็หวาดระแวง หันหน้าเข้าหาประชาชน
ภาคตรวจ มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนที่เคารพ
ทุ่มเทตัวตน ใจสุด
นะฮะทางตำรวจภูธรภาค 7จึงได้เสนอโครงการนี้ขึ้นไปนะฮะ
กฎหมายทำรงไว้แข็งแรง แต่เราเสริมแกร่ง
และเพื่อประสานกับพี่น้องประชาชน
วิชามวลชน คือปกป้องและให้บริการเสมือนเป็นเพื่อนบ้านเขาด้วยคน ตำรวจผู้รับใช้ชุมชน คือพัฒนาการตำรวจไทย เราเป็นตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ใกล้ชิดผู้คน จนคุ้นเคยไว้ใจ มีหน้าที่บริการทำงานทุ่มเทรับใช้ ร่วมมือพี่น้องพ้องไทย แก้ไขปัญหาสังคม พลตำรวจนายสิบจ่าดาบนายร้อยนายพันนายพล พร้อมเพียงกับหลังหันทุกคน